สวัสดีครับผมนะครับก็คลิปนี้นะครับเราก็มาอยู่กับแท็บเล็ตรุ่นใหม่ล่าสุดเลยจาก Teclast นะครับตัวนี้จะเป็นแท็บเล็ต Android นะครับผมกับเจ้า Teclast M สิบแปด ตัวนี้เลยนะครับผมซึ่งในคลิปนี้เราจะมาทำการ preview ให้ดูกันคร่าวๆก่อนเลยนะครับว่าตัวนี้เนี่ยมีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกันเลย ภายนอกกันก่อนเลยนะครับตัวนี้เนี่ยจุดเด่นอย่างแรกเลยตัวหน้าจอนะครับตัวนี้มันจะเป็นหน้าจอ สิบจุดแปด นิ้วนะครับแล้วก็ความละเอียดที่เขาให้มาเนี่ยจัดว่าให้มาโอเคเลยก็คือเป็นจอ สองจุดห้า เค นะครับความละเอียด สองห้าหกศูนย์คูณ หนึ่งพันหกร้อย นะครับตัวนี้ถือว่าจอก็ค่อนข้างจะดีทีเดียวเลยแหละนะครับเรื่องความคมชัดต่างๆนะครับแล้วก็ตัวเครื่องนะครับตัวนี้ฝาหลังจะเป็นอลูมิเนียมเลยจะมีฝาด้านบนตรงนี้นะครับที่เป็นพลาสติกนะครับไว้รับสัญญาณนั่นเองแล้วก็ตัวนี้นะครับจะมีนี่เลยพอร์ตสำหรับเชื่อมต่อกับคีย์บอร์ดนะครับซึ่งก็แน่นอนถ้ามันต่อกับคีย์บอร์ดได้อย่างนี้มันจะเหมาะสำหรับการทำงานตั้งทำงานพิมพ์งานต่างๆได้ดีเลยนะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับที่ด้านข้างนะครับเป็นแจ็คหูฟังปุ่ม power เพิ่มลดเสียงนะครับแล้วก็ตัว ยู เอส บี Type C กับตัวสล็อตใส่ซิมใส่ เอส ดี card ตรงนี้นะครับตัวนี้ต้องบอกว่าตัวเครื่องก็ไม่ได้ถึงกับบางมากนะแต่มันจะมีนิดนึงตรงนี้เลยที่ต้องบอกเลยนะครับก็คือเรื่องของกล้องหลังนะครับกล้องหลังดีไซน์แปลกนิดนึงคือทำมาใหญ่มากแล้วก็มันค่อนข้างจะแบบเกินตัวเครื่องมาเยอะทีเดียวเนี่ยลองดูเห็นไหม มันสูงขึ้นมาเยอะนะครับแล้วก็มันทำดูใหญ่ๆเทอะทะนิดนึงนะครับก็ติดตรงกล้องหลังนิดนึงนี่แหละนะครับที่มันดูแบบไม่ค่อยเข้ากับตัวเครื่องสักเท่าไหร่นะครับก็ประมาณนี้ละกันเรื่องของการออกแบบนะครับแล้วก็ในเรื่องของสเปคเนี่ยสเปคก็ไม่ได้ถือกับว่าแรงมากหรือช้ามากอะไรอย่างเงี้ยนะมันก็ยังพอใช้งานนะครับก็จะเป็นตัว ซี พี ยู ที่เลือกใช้จะเป็นตัว Helio เอ็กซ์ ยี่สิบเจ็ด นั่นเองนะครับแรม สี่ กิก แล้วก็ตัว ROM เขาให้มาเยอะทีเดียวให้มา หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เลยนะครับสำหรับรุ่นนี้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยที่เป็นนิดนึงสำหรับรุ่นนี้ก็คือตัวระบบปฏิบัติการเนี่ยเขาให้มาเป็น Android เวอร์ชัน แปดจุดศูนย์ เท่านั้นเองซึ่งจริงๆมันน่าจะเป็นสัก เก้าสิบ ได้แล้วแหละนะครับสำหรับแท็บเล็ตรุ่นปีนี้อะเนาะแต่ก็ไม่เป็นไรอันนี้ดูตามลักษณะการใช้งานเพราะจริง Android แปด ถ้าไม่ได้ซีเรียสเรื่องแบบฟีเจอร์ใหม่ๆของที่มากับ Android อะไรพวกนี้มันก็ยังรองรับแอปได้ครบครันอยู่นะครับสำหรับ Android แปด ก็ประมาณนี้ในส่วนของภายนอกแล้วก็สเปคคร่าวๆของตัว Teclast เอ็ม สิบแปด นี้นะครับอ่ะทีนี้มาลองดูการใช้งานคร่าวๆนิดนึงนะครับตัวนี้เขาก็จะมีเรื่องของการเชื่อมต่อ Wi-Fi ห้า จี นะครับการ cast หน้าจอต่างๆแล้วก็ตัว Reader Mode หลังๆนี่ก็ใส่บ้างไม่ใส่บ้างนะ Teclast Reader Mode กับตัว iComfort เนี่ยนะครับแล้วก็แน่นอนตัวนี้เป็นแท็บเล็ตโทรได้นะครับเรื่องของ ยู ไอ ก็เรียบๆนะครับไม่มีอะไรมากนะก็เหมือนกับ Teclast รุ่นอื่นๆนะครับผม ปึ๊บ นี่เห็นไหมมันติดตรง Android เป็นเวอร์ชันแปด เท่านั้นเองนะครับจริงๆน่าจะเป็น เก้า เป็น สิบ ได้แล้วแต่โดยรวมเรื่องของการใช้งานกับ ซี พี ยู เก่าอย่าง เอ็กซ์ ยี่สิบเจ็ด มันก็ยังไปได้นะถ้าคนที่เน้นเรื่องของการทำงานเป็นหลักยกตัวอย่างเช่น Google Doc หรือ Word อย่างเงี้ยเพราะตัวนี้มันต่อคีย์บอร์ดได้นะครับ มันก็ยังโอเคอ่ะก็ก็เร็วอยู่ระดับหนึ่ง ไม่ได้ช้าหรอกครับ เพียงแต่มันอาจจะเสียตรงเรื่องแบบฟีเจอร์ใหม่ๆไปเท่านั้นเอง เพราะมันเป็น Android เวอร์ชันเก่า แล้วก็เรื่องของการจัดสรรทรัพยากรแบตเตอรี่ต่างๆ ก็อาจจะไม่ดีเท่ารุ่นที่เป็น Android เวอร์ชันปัจจุบัน แต่คนที่เน้นเรื่องของเชื่อมต่อคีย์บอร์ดกับจอคมๆเนี่ย อันนี้ถือว่าทำมาโอเคแล้วแหละนะครับ ติดแค่เรื่องของไอ้กล้องที่มันใหญ่แล้วก็เทอะทะไปนิดนึงกับ Android แปด เท่านั้นเองนะครับ โดยรวมก็ถือว่าโอเคนะ ก็เดี๋ยวคงต้องลองไปเล่นกันดูก่อนนะครับ แล้วยังไงก็เดี๋ยวมาสรุปให้ดูกันอีกทีนึงก็อย่างที่ดูกันคร่าวๆนะ ตัวนี้มันก็ดูจะเหมาะกับการทำงานนะครับ ทีเดียวเลยเพราะว่าตัวนี้เนี่ยมันรองรับเรื่องของคีย์บอร์ดเสริมด้วยนะครับ ซึ่งเดี๋ยวในอนาคตเดี๋ยวจะมาทำการรีวิวให้ดูกันนะครับ ว่าตัวนี้เนี่ยเวลาอยู่ในโหมดพร้อมทำงานเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับตัว Teclast เอ็ม สิบแปด ตัวนี้นะครับผมก็ยังไงก็อย่าลืมติดตามนะครับรอดูรีวิวได้ อันนี้ต้องลองไปเล่นกันก่อนสักพักหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกันอีกครั้งหนึ่งเร็วๆนี้แน่นอนนะครับผมสำหรับใครที่ชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยครับผมวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับผมลาไปก่อนสวัสดีครับ